คนแลเรานะ
แลนอยู่ตรงนี้ก็คุมไปอีกคนนึงดิ
จับมันจับ
แลนหน่อยกินแลนหน่อยรัดกินแลนหน่อย
เรื่อยๆอยู่แลนเรื่อยๆอยู่
ได้ไหม
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ไอ้เหี้ย
ปาดปาดปาดแมงเมี่ยง
โดนทำวาร์ปแล้ว
ระเบิดเลย
เซฟเซฟมือเซฟมือเซฟมือชุล่าเซฟมือเลย
แลนใหม่
บอสเปิดหลังกลางเลยบอส
ถ้าคนน้อยอย่าไปอยู่ตรงตรงนั้นมาก
โอเคโอเคเดี๋ยวบอสบีวิ
ให้มันหลุดไปทาง
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
โอ้แม่งเล่นกันแรงหน้าบ้าน
แก้แก้หน่อยแก้ในตี้หน่อยแลนใหม่โดนเจาะ
เข้าวัดหลังกลางฮะเข้าวัดหลังกลางไปเลยเข้าวัดหลังกลาง
บากิตอนนี้ไม่มีนะอ๋อมีมีมี
มี
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้บีบีไปเซฟวับหน้าบ้านให้หน่อยชูล่าด้วย
ยังมีก๊อกสองข้างหลังอีกนะ
โอเคไปไปวับวับกลางให้แล้ว
ที่ที่อยู่ยังได้อยู่นะ
บอสสั่งบอสแบบสุ่มไม่ได้วะ
อย่าออกนะ
ไอ้เหี้ยถ้าแม่งจะเล่นสกปรกขนาดนี้นะสัตว์เลย
เมี่ยงเอบีหน่อย
โมโหแม่งว่ะไอ้เหี้ยเล่นดีๆไม่ได้อะวะไอ้สัตว์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยววอนตัวจับบ
อสใจเย็นบอสเป็นอย่างเงี้ยแหละบอส
โลกมันหกละโลกมันโหดร้าย
เย็ดแม่
ลบรัวๆเลยว่ะ
ว้ามืออยู่ไหน
ทับเราแล้วนะ
วาร์ปกลาง
ถอยถอยเรื่อยๆถอยเรื่อย
โซ่ให้นานที่สุดให้มันดันออกแค่นั้นอย่าอย่า
ระวังมันจะดันออกมันดันออกแล้ว
ดันออกฆ่าเลยไหวปะวะ
หน่อยจับหน่อย
กูตายว่ะ
ไอ้งอนอยู่ข้างบนปะ
เอามาค่าเสียหน่อยมันไปเริ่มใหม่แสดเอฟไม่มีแรงเทียน
มาดิมาดิมาดิมาพร้อมกันดิ
กำลังมาอยู่
อย่าไปเยอะอย่าไปเยอะพ่นกินไปพ่นกินไป
แค่นี้พอแล้วอย่าเลยอย่าเลย
พ่นกินไปพ่นกินไปโอเคสวยสวยถอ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 ยข้างบนมีตาแดง
ไอ้ที่ตายมาดิเร็ว
จี้เอจี้ไปแล้วเอาหน่อยหมดแล้วด้วย ตาแดงน้อยว่ะอยากทับแม่งไหวแซด
แลนแลนด้วยดิ
แลนนี่แลนนี่แลนนี่แลนหน่อยแลนหน่อยจะทับตาแดงแล้วเร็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 ว
มันจะหมดมันจะหมดเหลือสิบคน
หลังหลังหลังมานิดนึง
แลนหน่อย
แลนหน่อยแลนหน่อย
แลนไม่มี
จับให้หน่อยดิ
เกงในเกงใน
จับขวาล่างให้หน่อยจับขวาล่างให้หน่อย
เกงในสีส้มบูหมด
อ๋อ
จับขวาล่างหน่อย
แล้วสัตว์ลิ้นบ้าแล้วไอ้สัตว์โอเคถอยถอยถอยโซนมันเติมมาแล้วฮะถอยโซนโซนหน่อยฮะถอยโซนหน่อยมันเติมมาแล้ว
เฮ้ยใครไม่กลับกูกลับแล้วนะโชคดี
เดี๋ยวตายนะมันเติมมาแล้วนะหมดแล้วใครตายเติมด้านบนเลยใครตายเติมด้านบนเร็ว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 ระเบิดระเบิดหมด
ตายหมดแล้ว
เสียหมดเสียหมดเสียหมดเร็วเร็วเติมบนหน่อยยืนโซนบนไว้
รีบเติมรีบเติม
พอวาร์ปแล้วชี้กำแพงลงล่างเลย
ไปเออก่อนแป๊บนึง
เดียวไปแล้วไม่รู้เขาจะหยุดให้หรือเปล่า
หยุดหยุดเขาหยุดแล้ว
เนี่ย
โอเคเดินมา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 
รีบวิ่งดิเพราะงอนมันตามเรามา
คุมสามแยกให้ได้ก่อน
จริงเลยบอกให้ดีเอา skill เลย
ตั้งคนรอแล้ว
บอกให้ดี
โอเคสวยสวย
โอ้ย
มันแลมาแล้วนะมันแลมา กินแลมาหน่อย มันกินแลเรา
เฮ้ยพ้น damage ไปข้างหน้า
ไอ้เหี้ยจับเองไหมว่าซีคิวอ่ะ
เออไอ้เหี้ยเอ้ย
บ้ายแล้วบุรินบ้ายแล้วบ้ายแล้วอย่ากลัวบุรินบ้ายแล้ว
กลางดงสองตัว
ทีละดิทีละกลางดงอ่ะเคลียร์ถอยแล้วนะ
ถอยโซนถอยโซนถอยโซน
ตายว่ะ
มันดัน
กลับไปเทียนกลับมา
พายุพายุพายุหน่อยพายุข้างหน้าพายุข้างหน้าหน่อย
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
โอเค
จับจับ
เบสหมู่เบสหมู่
เฮ้ยตาแดงแม่งโดด
หลับอยู่ว่ะปั่นหน่อยเมี่ยง
ไม่ตายไม่ตายยืนไว้ไม่ตายสู้ไหว
แลนไม่หายรับรอง
ตายอ่ะแน่นเออตอนนี้ damage ค่อยหนาโอเคเลยอ่ะ
ปุ๊กแจกรถเอบีหน่อยปุ๊ก
โคเมดโคเมดไม่โดนครับแลนแลนไปแลนไปเดี๋ยวมันโคเมดอีกรอบนึงแลนยังไม่ขึ้น
ข้างหน้ามันมีเจเนลบแรงเออหายละ
ไม่ไปเอารถ
จังหวะที่จับ
ขอแลนหน่อย
โคเมดอีกแล้วน่ะเห็นไหมโอเคโอเคมีแลนอยู่ อีกแล้วอีกแล้วน่ะเรื่อยๆนะแลนอย่าขาด
โอ้โหโดนโคเมดกันเหรอวะกูตายเลย
ไม่ตายไม่ตายแลนยังอยู่นี่ไง
ร้อยไม่มีใครตายเลย
มันไปเอารถไล่โทษทีครับ
พี่วิทย์คุมแรงกลางเลยพี่
แอดแอดปั่นแอดปั่น
แอดปั่นเก็บดิเก็บดิ
แอดแอด
ไปแล้วไปแล้ว
เนี่ยแอดมันเอาแอดเปิดมาหมดเลยเนี่ยสามตัวน่ะเฮ้ยไม่มีกัดเหรอวะ
พายุพายุข้างหน้าหน่อยพายุข้างหน้าหน่อย
กัดก็ได้กัดก็ได้ ไม่มีเลยอ่ะเออนั่นแหละดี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 
ตายห่าวะ
กัดแลนมันกัดแลนมัน
ลบแล้ว
สวยคุณคุณคุณซีเอฟต่อยก่อน
ปาไปแล้ว
พายุหน่อยพายุหน่อย
เอาโดนจับว่ะ
ในดงในดง
โอ้โดนจับสองตัวสามตัวจับอ่ะ
ปัดหน่อย
แอดปั่นในดงเลย